สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ หรือว่าคุณหนุ่มๆ คนไหนนะคะ ที่แต่งตัวดีผิวพรรณดีรูปร่างหน้าตาดีแล้วเนี่ยอย่าลืมเสริมเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือเรื่องของน้ำหอม ทีนี้น้ำหอมเนี่ยถ้าเราจะเลือกเราจะเลือกยังไงดี เลือกยังไงที่มันแบบคุ้มตังของเรา ต้องเลือกที่หัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสค่ะ แล้วต้องได้รับรางวัล IFRA ด้วยว่าเป็นหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสของจริง มิ้นจะบอกเลยนะคะว่าน้ำหอมราคาหลักร้อย แต่ให้คุณภาพเทียบเข้ากับน้ำหอมคุณภาพขวดเป็นหมื่นมีอยู่จริงค่ะ อยู่ด้านนี้แล้วค่ะ นี่ มิ้นบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยมิ้นนำเสนอน้ำหอมมา 3 กลิ่นด้วยกันนะคะ จากเมลาซ่าของเรา กลิ่นแรกเลยสีชมพูอยู่ตรงกลางเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ากลิ่นนี้เนี่ยใครได้ใช้แล้วนะ จะต้องเหลียวหลังมาดูว่าเธอคนนี้เนี่ยคือใคร เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยนะคะเป็นกลิ่นแบบหอม หวาน sweety มาก ผู้หญิงคนไหนที่อยากจะให้ผู้ชายที่คุณหลงรักนะคะ หันหลังมาดูว่าเธอคนนั้นเป็นใคร เธอคนนั้นชื่ออะไร เธอคนนั้นบ้านอยู่ไหน ให้ฉีดเลยนะคะ แล้วจะบอกเลยนะคะว่ากลิ่นเนี่ยหอมมาก ฟุ้งมาก ติดมาก เพราะเป็นหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศส วิธีการฉีดมิ้นบอกก่อนเลยนะคะ ฉีดที่ข้อมือแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็จับแบบนี้ปุ๊บ มาที่ข้อแขนไม่ต้องถูนะคะ เดี๋ยวกลิ่นมันจะเพี้ยน ที่เหลือค่ะ แตะไปที่ซอกคอค่ะ กลิ่นที่มิ้นใช้ประจำนะคะ ก็คือกลิ่นนี้เลยนะคะ Lovely Me เพราะว่ามิ้นเป็นผู้หญิงหวานนะเนาะ ก็พูดยาก ไปไหนก็อยากจะให้มีคนเหลียวหลัง <laughs> แล้วชอบกลิ่นชมพูชมพู เหมือนเราอยู่กลางทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ Blossom Me ขวดสีเขียว อันนี้นี่จะบอกเลยนะคะว่าด้วยหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสและได้รับรางวัล IFRA เขาจะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมาทันทีค่ะ เสมือนกับคุณนี่นะคะเป็นนางพญาฮู้ขึ้นมาเด่นจริงอะไรจริง ถ้าอยากเด่นในที่ทำงาน ถ้าอยากเด่นในร้านอาหาร ถ้าอยากเด่นในงานปาร์ตี้ ให้คุณใช้สีเขียวกลิ่นนี้เลิศที่สุดค่ะ สีม่วงของเรานะคะ อันนี้ Secret Me <laughs> Secret ก็คือเรื่องของ Secret ใช่ไหมใครที่แบบว่า เฮ้ยเธอ ฉันกำลังปิ๊งหนุ่มคนนี้อยู่ หรือว่าฉันอยากจะให้หนุ่มคนที่ฉันปิ๊งเนี่ย นัดฉันสักทีหนึ่งนะคะ มินแนะนำเลยนะคะ กลิ่นสีม่วงตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีคู่ อยากมีคู่ หรือมีคู่อยู่แล้ว หรือมีผู้อยู่แล้วโอ๊ยมันเลิศตรงนี้ แนะนำอย่าไปเอาผู้คนอื่นนะคะ มันบาปกรรม ฉีดเลยค่ะ ฉีดเลยค่ะ มินบอกเลยนะคะว่าไม่ได้พูดนะคะ ให้มันรู้ไปค่ะ ทั้งหมด 3 กลิ่นนี้มินพูดได้เลยนะคะ ว่าเป็นกลิ่นที่ดีมาก 1 ขวดนี้นะคะ ปกติค่ะราคา 490 บาทเท่านั้นเอง ใครที่สั่งซื้อน้ำหอมนะคะ จากเมลาซ่าของเราตอนนี้ 1 ขวด 490 บาท แถมกระเป๋าเก๋ๆให้ 1 ใบ ใครซื้อ 3 ขวดคละกลิ่นคละสีได้ ราคาลดลงมาอีกนะคะ เหลือเพียง 1 2 3 4 1,234 บาท แถมกระเป๋าให้อีก 1 ใบ แถมนะคะ สบู่เอาไปหอมรันจวนใจ หอมตั้งแต่ติ่งหู ซอกหูยันไปถึงทุกส่วนในร่างกายแล้วกันนะคะ แถมฟรีทันทีสำหรับคนที่สั่ง 3 ขวดขึ้นไปค่ะ ของแถมเยอะมาก รีบสั่งเลยนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเสน่ห์ที่ดีที่สุดของคนเราอยู่ที่ความหอมค่ะ